สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนสมาชิก Thamtamjai ทุกคนนะครับ วันนี้ก็ผมต้าเหมือนเช่นเคยนะครับ วันนี้ครับเรามีข่าวมาอัปเดตกันนะครับ เป็นข่าวของทางฝั่ง iPhone สิบสี่ นะครับที่มีภาพหลุดนะครับเทียบระหว่าง iPhone 14 Pro นะครับกับ iPhone 13 Pro ดูนะครับในเรื่องของโมดูลกล้องนะครับว่ามีความแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะครับ รวมถึงผมมาอัปเดตข่าวของ iPad Gen สิบ นะครับที่มีข่าวหลุดออกมานะครับว่า Apple เนี่ยอาจจะเปิดตัวนะครับ iPad Gen สิบ ในเดือนตุลาคมนี้ด้วยเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเรามาอัปเดตให้ฟังกันเหมือนเช่นเคยนะครับ ก็ถ้าชอบคลิปข่าวแบบนี้ครับ ฝากกดไลค์นะครับ แล้วก็กด Subscribe กับ Channel Thamtamjai ด้วยนะครับผม โอเค ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันครับ ข่าวแรกครับ ผมขอเริ่มต้นกันที่ข่าวของ iPhone 14 Pro และ iPhone 13 Pro กันก่อนเลยนะครับสำหรับโมดูลกล้องเนาะข่าวนี้นะครับเป็นข่าวที่รายงานนะครับมาจากเว็บนะครับ Gizchina นะครับเป็นภาพหลุดนะครับของ iPhone 14 Pro นะครับแล้วก็วางเทียบกับ iPhone 13 Pro นะครับซึ่งภาพเนี่ยถ้าเราดูจากภาพแล้วนะครับผมบอกเลยนะครับว่า iPhone 14 Pro นะครับที่เป็นเครื่องฝั่งซ้ายนะครับคุณจะเห็นว่าโมดูลกล้องของ iPhone 14 Pro เนี่ยมีขนาดที่ใหญ่กว่า iPhone 13 Pro อยู่พอสมควรเลย ถ้าลองสังเกตกันดูนะครับ แล้วก็ต้องบอกนะครับว่า iPhone 14 Pro เนี่ยดีไซน์กล้องหลังนะครับยังคงเหมือนเดิมนะครับ ถ้าเราเทียบกับ iPhone 13 Pro แล้วก็ iPhone สิบสอง Pro ในอดีตนะครับ คือค่อนข้างที่จะเหมือนเดิมนะครับ ในเรื่องของดีไซน์ก็คือมีการวางกล้อง สาม ตัวในตำแหน่งเหมือนเดิมเลย แต่ว่ามันจะมีขนาดของโมดูลที่ใหญ่ขึ้นแค่นั้นเองนะครับไอตัวโมดูลที่ใหญ่ขึ้นเนี่ยก็เป็นการ confirm นะครับว่า iPhone 14 Pro และ iPhone 14 Pro Max นะครับจะใช้นะครับขนาดของเซ็นเซอร์ที่มีขนาดใหญ่กว่าเดิมนะครับก็คือจะเป็นกล้องที่มีความละเอียดสูงถึง สี่สิบแปด ล้านเมกะพิกเซลนะครับคือจากเดิมเนี่ยต้องบอกว่า iPhone 13 Pro นะครับจะมีความละเอียดพิกเซลอยู่ที่ สิบสอง ล้านนะครับกล้องตัวใหม่นี้จะถูกพัฒนาเป็น สี่สิบแปด ล้านพิกเซลแล้วนะครับแต่ในเรื่องของขนาดเซ็นเซอร์นะครับยังไม่ได้มีข่าวหลุดออกมาว่าจะมีขนาดเซ็นเซอร์เท่าไหร่นะครับแต่สื่อทุกสำนักก็รายงานตรงกันนะครับว่ามันจะมีขนาดที่ใหญ่กว่าเดิมแน่นอนนะครับและทีนี้ครับเราเลื่อนมาดูภาพที่สองกันครับสำหรับภาพที่สองเนี่ยจะเป็นการถ่ายให้ดูถึงความนูนของโมดูลกล้องนะครับฝั่งซ้ายนะครับคือ iPhone 14 Pro นะครับฝั่งขวาคือ iPhone 13 Pro นะครับถ้าเราดูจากภาพแล้วเนี่ยวางเทียบกันนะครับคุณจะเห็นได้อย่างชัดเจนเลยนะครับว่า iPhone 14 Pro จะมีความนูนของกล้องที่มากกว่า iPhone 13 Pro อยู่พอสมควรเลยนะครับซึ่งสื่อเนี่ยเขาเขียนไว้นะครับว่า iPhone 14 Pro เนี่ยมีความนูนนะครับของตัวกล้องเนี่ยตั้งแต่ตัวเลนส์จนไปถึงตัวฐานของของกล้องเนี่ยมีความนูนนะครับอยู่ที่ สี่ จุดหนึ่งเจ็ด มิลลิเมตรนะครับซึ่งถือว่าค่อนข้างที่จะนูนออกมาจากตัวเครื่องพอสมควรเลยนะครับแล้วก็เมื่อ สองสาม วันที่ผ่านมามีหลายๆคนนะครับถามผมเข้ามาว่าเอ้ยอยากทราบว่า iPhone 14 Pro เนี่ยมันจะแบบกล้องมันยังนูนไหมพี่หรือว่ามันจะแบบแบนราบเหมือนเหมือนกับ เอส ยี่สิบสอง หรือเปล่านะหรือว่ามันจะแบบนูนเท่าเดิมอะไรอย่างนี้นะครับข่าวนี้ก็ออกมาพอดีนะครับก็น่าจะเป็นการตอบได้นะครับว่ากล้องยังคงนูนเหมือนเดิมนะครับและที่สำคัญนูนกว่าเดิมด้วยนะครับอันนี้ก็ลองพิจารณาดูแล้วกันนะครับสำหรับโมดูลกล้องหลังของ iPhone 14 Pro ว่าชอบหรือเปล่านะครับที่มันนูนกว่าเดิมนะแต่อันนี้ก็ต้องเข้าใจว่าการที่มันนูนกว่าเดิมเนี่ยเป็นเพราะว่าเซ็นเซอร์มันใหญ่ขึ้นนะครับเขาก็ต้องมีการจัดวางเซ็นเซอร์ที่ยากขึ้นนะครับด้วยความที่ขนาดมันใหญ่ขึ้นเนาะก็ประมาณนี้นะครับทีนี้รูปที่สามนะครับที่มีการหลุดออกมาก็คือในเรื่องของกล้องหน้านะครับกล้องหน้าเนี่ยยืนยันชัดเจนนะครับภาพนี้ก็ชัดเจนอีกหนึ่งครั้งนะครับว่ากล้องหน้าของ iPhone 14 Pro และ iPhone 14 Pro Max จะเป็นกล้องหน้าทรงแคปซูลนะครับจะเป็นกล้องหน้าแบบเจาะรูแล้วนะครับจะไม่ได้เป็น notch ที่เป็นรอยบากแบบเดิมนะครับอันนี้ก็หลุดมาอย่างชัดเจนนะครับโดยกล้องหน้าก็อย่างที่เรารู้กันนะครับเป็นกล้องหน้าตัวใหม่นะครับความละเอียด สิบสอง ล้านเมกะพิกเซลเหมือนเดิมแต่ว่าเพิ่มเติมที่มีระบบ auto focus มาให้นั่นเองนะครับก็ประมาณนี้สำหรับภาพหลุดของ iPhone 14 Pro เทียบกับ iPhone 13 Pro ในเรื่องของโมดูลกล้องนะครับก็นำมาฝากกันทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับชอบไม่ชอบยังไงนะครับลองคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับ
And today, it gets even better. This is the new iPad.
ทีนี้ครับ ข่าวถัดมานะครับเรามา
And to tell you all about it,
พูดกันต่อถึงเรื่องของ
here's Melanie.
iPad สิบ นะครับหรือ iPad Generation ที่ สิบ ต้องบอกว่า iPad Gen สิบ เนี่ยจะเป็น iPad รุ่นแรกนะครับในรอบ ห้า ปีนะครับที่มีการเปลี่ยนดีไซน์นะครับ iPad นักเรียนนะครับหรือ iPad ระดับเริ่มต้นเนี่ย Apple ไม่ได้เปลี่ยนดีไซน์นะครับในเรื่องของการออกแบบมาตั้งแต่ iPad Gen ห้า แล้วนะครับแต่ว่าครั้งนี้ครับนี่คือ iPad Gen สิบ นะครับก็จะมีการเปลี่ยนดีไซน์เล็กน้อยนะครับเพิ่มความทันสมัยแล้วก็เพิ่มความแตกต่างไปจากรุ่นเดิมนะครับโดยสื่อที่ออกมาเปิดเผยในครั้งนี้นะครับเป็นภาพ render นะครับจาก The Apple Hub นะครับที่เป็นคนทำไว้นะครับโดยสื่อนะครับเขาก็รายงานนะครับว่า iPad Gen สิบ เนี่ยจะมีการพัฒนาให้มีความโค้งมนมากขึ้นนะครับในการดีไซน์จากเดิมที่จะเป็นสไตล์เหลี่ยมนะครับแล้วก็มีการปรับปรุงในหลาย ๆ จุดนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของกล้องหลังนะครับที่มีดีไซน์คล้ายกับ iPhone สิบ เลยนะครับจากเดิมนะครับกล้องหลังของ iPad เนี่ยจะมีความละเอียดของเซ็นเซอร์นะครับอยู่ที่ แปด ล้านเมกะพิกเซลนะครับสื่อก็คาดการณ์ว่าจะถูกอัปเกรดเป็น สิบสอง ล้านเมกะพิกเซลนะครับรวมถึงในเรื่องของ Dimension เองนะครับสื่อก็บอกว่าตัว iPad Gen สิบ เนี่ยจะมีความบางนะครับมากกว่า iPad Gen เก้า นะครับเมื่อวางเทียบกันนะครับอันนี้ก็ถือว่าดีขึ้นนะก็จะได้ในเรื่องของความเบาที่มากขึ้นแล้วก็ความบางที่บางขึ้นนะครับมันก็จะช่วยในเรื่องของการพกพาทำได้ดีขึ้นนั่นเองนะครับและสื่อก็บอกนะครับว่าขนาดของจอภาพเนี่ยจะมีขนาดเท่าเดิมนะครับก็คืออยู่ที่ สิ สิบจุดสอง นิ้วเท่านั้นนะครับ ไม่ได้มีการพัฒนาให้จอภาพมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นแต่อย่างใดนะครับ ส่วนจอนะครับก็ยังคงยืนยันได้ว่าไม่ใช่จอแบบ Full Lamination นะครับเหมือนใน iPad Pro และ iPad Air นะครับคือจ่ายแพงกว่าก็ย่อมได้ของดีกว่า อันนี้เป็นเรื่องธรรมดานะครับส่วนในเรื่องของชิปประมวลผลนะครับสื่อก็คาดการณ์ว่า iPad Generation ที่ สิบ เนี่ยจะถูกติดตั้งนะครับด้วยชิป Apple เอ สิบสี่ Bionic นะครับซึ่งเป็นชิปตัวแรกนะครับที่ผลิตโดย ที เอส เอ็ม ซี แบบ ห้า นาโนเมตรของ Apple นะครับก็คืออย่างที่เราคุยกันไปในเรื่องของชิปนะครับว่า Apple เนี่ยผลิต ห้า นาโนเมตรมา สาม รุ่นแล้วนะครับก็คือชิป เอ สิบสี่ เอ สิบห้า และ เอ สิบหก ที่กำลังจะเปิดตัวเนี่ยก็จะเป็นชิปที่ผลิตโดย ที เอส เอ็ม ซี โดยกระบวนการผลิตแบบ ห้า นาโนเมตรนะครับก็ถือว่ามีการอัปเกรดที่ดีขึ้นนะครับ iPad Gen สิบ ได้ชิป Apple เอ สิบสี่ ผมว่ามันดีมากๆเลยนะคือใน rate ราคาระดับ iPad ราคาเริ่มต้นหมื่นหนึ่งอะแล้วถ้าได้ชิป เอ สิบสี่ ผมว่าแน่นอนครับในเรื่องของความแรงความทรงพลังอันนี้ถือว่าต้องยอม Apple จริงๆนะครับสำหรับแท็บเล็ตค่ายอื่นเนาะแต่ว่าก็มีอีกหนึ่งจุดที่หลายๆคนน่าจะชื่นชอบกันนะครับรวมถึงตัวผมด้วยนะครับก็คือ iPad Generation ที่ สิบ นะครับจะมีการปรับพอร์ตชาร์จนะครับจากที่เป็น Lightning เปลี่ยนมาเป็น ยู เอส บี แบบ Type C แล้ว
Oh my God!
นะครับอันนี้บอกเลยว่าเฮสิครับรออะไรนะครับตรงนี้คือเจ๋งมากๆครับเพราะว่าต้องบอกก่อนนะครับว่า iPad ในทุกๆตัวนะครับไม่ว่าจะเป็น iPad mini iPad Air นะครับรวมถึง iPad Pro เนี่ยมีการปรับไปใช้ ยู เอส บี-C หมดแล้วนะครับมีเพียงแค่ iPad ระดับเริ่มต้นเท่านั้นนะครับที่ยังคงเป็นพอร์ตแบบ Lightning นะครับ iPad Generation ที่ สิบ นะครับจะถูกปรับไปใช้พอร์ตการเชื่อมต่อที่เป็นแบบ ยู เอส บี Type C แล้วนะครับอันนี้ถือว่าดีมากๆถ้าเป็นไปตามนี้จริงๆนะครับส่วนในเรื่องของราคานะครับสื่อเนี่ยก็คาดการณ์ว่าราคาเนี่ยจะมีราคาอยู่ที่เท่าเดิมเลยนะครับก็คือเทียบเท่ากับสมัย iPad Gen เก้า เลยก็คือรุ่น Wi-Fi นะครับมีราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สามร้อยยี่สิบเก้า เหรียญสหรัฐเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้น iPad ไม่ได้มีราคาที่สูงขึ้นแต่อย่างใดนะครับจะไม่เหมือน iPhone นะที่อาจจะมีราคาแพงขึ้นนะครับทีนี้งานเปิดตัวของ Apple ที่จะจัดขึ้นในเดือนกันยายนนะครับหรือเดือนหน้าเนี่ยจะมีอะไรเปิดตัวบ้างนะครับ Apple เนี่ยจะมีการเปิดตัว iPhone สิบสี่ นะครับ iPhone สิบสี่ Max iPhone 14 Pro แล้วก็ iPhone สิบสี่ Pro Max ในงานเปิดตัวในเดือนกันยายนนี้อย่างแน่นอนนะครับรวมถึงจะมีงานเปิดตัว Apple Watch Series แปด นะครับ Apple Watch Pro นะครับที่เป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับที่จะมีการเปิดตัวในงานนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับส่วน iPad Generation ที่ สิบ ยังไม่คอนเฟิร์มนะครับว่าจะมีการเปิดตัวในงานนี้ด้วยหรือเปล่านะครับแต่ว่าผู้สื่อข่าวอย่างมาร์คเกอร์แมนนะครับเขาก็ออกมาบอกนะครับว่า Apple เนี่ยอาจจะมีการเปิดตัวสินค้าใหม่ในเดือนตุลาคมนี้อีกหนึ่งงานนะครับโดยจะเป็นการเปิดตัวที่เน้นไปที่ในเรื่องของ Mac แล้วก็ iPad เป็นหลักนะครับโดยทางฝั่งของ Mac เองนะครับก็จะมีการเปิดตัว Mac mini นะครับที่ใช้ชิป Apple เอ็ม ทู นะครับก็อาจจะมีงานเปิดตัวในเดือนตุลาคมนี้นะครับก็เดี๋ยวเรารอดูกันอีกทีนึงแล้วเดี๋ยวถ้ามีข่าวอะไรมาเพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวผมอัปเดตให้ฟังกันเหมือนเช่นเคยนะครับก็ประมาณนี้สำหรับข่าววันนี้นะครับก็ถ้าชอบคลิปนี้ครับผมฝากกดไลค์นะครับกด Subscribe กับ Channel Thamtamjai ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้าขอลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ